ดีค่ะ นี่คือการฉีดสารเติมเต็มเข้าสู่หน้าผากนะคะ รอบแรกสองรอบแรกสวยแล้ว แต่นางไม่พอ เติมอยู่เรื่อยๆ อยากเป็นหน้าผากปลาหมอสีนะคะ และผลสุดท้ายหน้าผากเป็นโดนัทค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นโดนัทแบบไหนนะคะสำหรับน้องๆที่อยากฉีดฟิลเลอร์ที่หน้าผากนะคะ โดยการฉีดจากไม่ว่าจะเป็นหมอที่จบวุฒิบัตร หรือฉีดจากหมอเถื่อนหมอกระเป๋าก็ดูนะคะว่าผลสุดท้ายหน้าผากเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้รักษามาประมาณ 1 เดือนแล้วค่ะ ได้แต่ 0.1% นะคะ ที่มันดีขึ้นนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับน้องเขาด้วยค่ะ เพราะว่าน้องเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะแต่งหน้าและไม่ค่อยดูแลตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็มาให้น้องชายได้ทำแผลนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเป็นรูยังไงนะคะ นี่นะคะ กดมานะคะ จะเป็นฟิลเลอร์ออกมาแล้วก็เป็นน้ำเหลืองออกมาด้วยนะคะ เรามาดูนะคะ เดี๋ยวดูตอนชักผ้าก๊อซออกนะคะ
ออกอีกมันเจ็บอีก
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถจะชักออกได้นะคะ ว่าแผลยังแห้งอยู่ เพราะว่ามันกำลังผ้าก๊อซกำลังดูดน้ำเหลืองดูดหนองอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวคืนนี้จะทำคลิปที่สองนะคะ จะได้เห็นหน้าผากว่าเป็นรูประมาณไหนนะคะ คือเห็นถึงกะโหลกเลยค่ะ ตัวฟิลเลอร์ที่มันอักเสบนะกัดถึงกะโหลกเป็นรูโดนัทเลยนะคะ ตอนนี้ก็เท่านี้นะคะ ใครอยากฉีดหน้าผากก็คิดให้ดีๆนะคะ ลองดูคนที่มีประสบการณ์ในการฉีดนะคะ เพราะว่าของพี่มีก็ฉีดมาแต่ไม่มีปัญหาใดๆนะคะ เพราะว่าคนฉีดเขาก็ professional อยู่นะคะ แต่ว่าน้องท่านนี้ก็ฉีดที่เดียวกับมีนค่ะ แต่ว่าอาจจะเกิดอาการมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เราก็ไม่ได้โทษใครนะคะ ก็เดี๋ยวคืนนี้เรามาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ จุ๊บจุ๊บ
หลายคนก็ถามว่าโหพี่จัด